มือให้นกสดายุด้วยครับ เพิ่งเลิกขวดนมได้ไม่นานนี้เอง ฤทธิ์เดชมากครับมีสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้ตอนนี้คือมองเห็นทาง วันนี้หลับตาลำนะครับให้กำลังใจน้องตุลด้วย เดี๋ยวขออนุญาตจัด ระเบียบสักหน่อยนะครับ เฮ้ย ไอ้ทศกัณฐ์ นั่นจะพาพระแม่สีดาแจ่มจันทร์ ไปข้างไหน ข้างไหน ข้างไหน จงเร่งพากลับไปแต่โดยดี ถ้าหาไม่กูจะจิกจะตีให้มรณา มึง ก็รู้ว่าแม้เทวากู หากลัวไม่ ผิดจากพระธรรมลงค์ ที่พระแม่เจ้าสีดาสวมใส่ แล้วอย่าหมายเอาชนะ ข้าไม่ตายครับ แต่ดันไปบอกทศกัณฐ์ครับว่าไม่มีอะไรฆ่าได้นอกจากแหวนที่นางสีดาใส่อยู่เท่านั้นทศกัณฐ์ได้ยินดึงแหวนออกแล้ว เขวี้ยง ซ้อมอยู่3 เดือนนะครับ ตายเพราะปากแท้ๆ พระรามอยู่ทางโน้นลูก หาพระรามไม่เจอขอโทษด้วยนะครับ เอาล่ะครับ เหลือได้แค่เพียงผ้าสบายของนางสีดา นะครับ ที่ได้มอบให้กับพระรามเอาไว้อ่าวพัน ตอนนี้ฉากนี้กำลังเศร้านะครับทำไมทุกท่านหัวเราะ พระรามนั้นได้เห็นนะครับ นางสีดานั้นเหลือแค่เพียงผ้าสบาย โศกเศร้าเสียใจนะครับ และได้บอกกับสดายุผู้ซื่อสัตย์ว่านะครับ การกระทำครั้งนี้นะครับทำให้สดายุนั้นได้ขึ้นไปเกิด อยู่บนสวรรค์ พระรามนั้นให้พรเรียบร้อยแล้ว สดายุนั้นก็ล่องลอยขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ วิญญาณล่องลอยครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องตุลด้วย